ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เจียงวู่เฉิงระมัดระวังอย่างมากในขณะที่เขาใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของเพลงดาบสวรรค์ไร้ขอบเขตที่เขาเชี่ยวชาญ กระบวนท่าที่3มันเป็นการต่อสู้ของพละกำลังอีกครั้ง ด้วยเสียงที่อึกกระทึกอากาศดูเหมือนจะถูกระเบิดออกโดยสมบูรณ์ คราวนี้เจียงวู่เฉิงถูกทำให้กระเด็นกลับไปเหมือนดาวตก เขามีรอยเลือดอยู่ที่มุมปากสำหรับอาชูราเขาล้มกลิ้งและต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อฟื้นคืนสมดุลใบหน้าของเขาซีเซียวอย่างมากนี่มัน ภูเขาโลหิตสู้กับอาชูราได้ เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยหรือเขาไม่ค่อยเป็นที่น่าประทับใจการคัดเลือกไม่ใช่หรือ ผู้เฝ้ามองต่างตกตะลึงพวกเขามีท่าทีไม่เชื่อทหารเก่าทั้งสามโดยเฉพาะหัวหน้าที่เคยต่อสู้กับเจียงวู่เฉิงมาก่อนต่างตกตะลึงเห็นได้ชัดว่าเจียงวู่เฉิงและอาชูรามีพลังเหนือจินตนาการของพวกเขา แม้ว่าอาชูราจะใช้กระบวนท่าที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งสามของเขาแล้ว การต่อสู้ก็ยังคงเสมอกันพวกเขาไม่จำเป็นต้องต่อสู้ต่อไป ภูเขาโลหิต อาชูรามองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยสายตาที่บ้าคลั่ง เจ้าแข็งแกร่งจริงๆ ข้าโชคดีที่ได้ต่อสู้กับเจ้าก่อนที่จะเข้าร่วมองครักษ์อินทรีโลหิตองครักษ์อินทรีโลหิต คำพูดนั้นกระตุ้นความสนใจของเจียงวู่เฉิง เจ้ากำลังจะบอกว่าเจ้าจะเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตใช่ อาชูราบยักหน้า ข้าได้เข้าร่วมการคัดเลือกราชองครักษ์เพื่อเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตมันเป็นสถานที่สำหรับผู้แข็งแกร่ง ในขณะที่องครักษ์มังกรนั้นเป็นสถานที่ของผู้อ่อนแอ เจ้าสามารถเข้าร่วมหน่วยองครักษ์อินทรีโลหิตได้หรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้า ใช่หรือไม่ เจียงวู่เฉิงถาม แน่นอนแต่ข้าได้ทะลวงหอคอยที่องครักษ์อินทรีโลหิตสร้างขึ้นไว้สำหรับผู้เข้ารับการคัดเลือกและไม่มีปัญหากับตัวตนของข้า ดังนั้นข้าจึงเข้าร่วมได้อย่างแน่นอน อาชูรามั่นใจ เจียงวู่เฉิงเริ่มเข้าใจดีขึ้นคำพูดของอาชูราแสดงให้เห็นว่าเขามีความรู้เกี่ยวกับหน่วยอินทรีโลหิตเป็นอย่างดี เขารู้วิธีที่จะเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตและเขาค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเอง ภูเขาโลหิตเจ้านั้นไม่ได้อ่อนแอไปกว่าข้า ข้าสามารถผ่านการทดสอบนี้ได้เจ้าก็คงเช่นกันเจ้าจะไม่ลองหน่อยเหรอ อาชูราถามเขา การทดสอบที่เจ้าพูดถึงนั้นหมายถึงหอคอยทหารงั้นหรือ เจียงวู่เฉิงตอบคำถามใช่ อาชูราบยักหน้า หอคอยนั้นมีทั้งหมด 11 ชั้น หากเจ้าผ่าน 9 ชั้นแรกเจ้าจะมีคุณสมบัติตามข้อกำหนดในการเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิต หากเจ้าอยากจะลองข้าสามารถพาเจ้าไปที่นั่นได้ เจียงวู่เฉิงเลิกคิ้ว หน่วยอินทรีโลหิตเป็นยอดฝีมือระดับหัวกะทิอย่างที่อาชูราได้กล่าวไว้ มันเป็นสถานที่สำหรับผู้แข็งแกร่ง องครักษ์มังกรมีไว้สำหรับผู้อ่อนแอ เจียงวู่เฉิงนั้นปรารถนาที่จะเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตข้าจะคว้าทุกโอกาสในการเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิต ข้าอยากจะลองทดสอบที่หอคอยทหาร ช่วยนำทางข้าได้หรือไม่ งั้นก็ตามข้ามา อาชูราตอบรับเจียงวู่เฉิงอธิบายแผนของเขากับโอหยางซูและคนอื่นๆและตามอาชูราไปที่หอคอยทหาร หน่วยอินทรีโลหิตเป็นหน่วยที่พิเศษในราชองครักษ์ ซึ่งมันเป็นหน่วยงานที่ยอดเยี่ยม ในการเข้าร่วมหน่วยนี้อันดับแรกต้องทรงพลังราชองครักษ์ได้สร้างหอคอยทหารขึ้นเป็นพิเศษเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของผู้คัดเลือก หอคอยสีดำตั้งตระหง่านอยู่ในใจกลางของค่ายทหาร ที่นี่แหละอาชูรานำเจียงวู่เฉิงไปที่ประตูด้านหน้าของหอคอย การทดสอบในหอคอยนี้ผิดปกติมาก แต่ก็ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับเจ้าในการไปถึงที่ชั้นที่ 9 เมื่อเจ้าทำสำเร็จเจ้าจะสามารถสมัครเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตได้ข้าเข้าใจแล้วขอบคุณมาก เจียงวู่เฉิงพยักหน้า ไปได้แล้ว อาชูร่ากล่าวเจียงวู่เฉิงเดินเข้าไปในหอคอยสีดำโดยไม่ลังเล เขามาถึงชั้นแรกชั้นนี้เป็นพื้นที่กว้างที่ทำจากวัสดุพิเศษมันแข็งแกร่งมากและตรงกลางก็ร่างที่เย็นชายืนอยู่ เจียงวู่เฉิงสามารถบอกได้อย่างรวดเร็วว่ามันเป็นหุ่นเชิดนักสู้ ในขณะที่เจียงวู่เฉิงก้าวเข้าไป หุ่นเชิดก็ลืมตาขึ้นทันทีและเริ่มพูดผู้ท้าทายเจ้าต้องทนอยู่ภายใต้การโจมตีของข้าเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง จากนั้นเจ้าจะไปยังชั้นถัดไปได้ ครึ่งชั่วโมง เจียงวู่เฉิงพูดซ้ำ เริ่มเลย โดยไม่ต้องพูดอะไรหุ่นเชิดก็เริ่มเคลื่อนไหว หุ่นเชิดข้ามผ่านระยะทางกว่า 60 เมตรในก้าวเดียว มันแทงกระบี่ออกมาในเวลาเดียวกัน แสงกระบี่พุ่งตรงไปยังเจียงวู่เฉิง เจียงวู่เฉิงมีสีหน้าที่แปลกประหลาด เขาสามารถบอกได้ว่าหุ่นเชิดนั้นอยู่ในขั้นที่3แต่มันไม่ทรงพลังเขาสามารถเอาชนะมันได้โดยตรงนับประสาอะไรกับการต้านมันถึงครึ่งชั่วโมง การผ่านชั้นแรกของหอคอยแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องยาก เจียงวู่เฉิงคิดกับตัวเอง เขาต้านทานมันอย่างไม่ใส่ใจเมื่อผ่านไปครึ่งชั่วโมงหุ่นเชิดก็หยุดโจมตีทันทีและปล่อยให้เจียงวู่เฉิงไปสู่ชั้นที่สอง เดินขึ้นไปตามบันไดเจียงวู่เฉิงก็มาถึงชั้นที่สองของหอคอย เช่นเดียวกับชั้นแรกชั้นที่สองนั้นเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นเดิมและศัตรูของเขาก็อยู่ในระดับเดียวกับหุ่นเชิดในชั้นแรก ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือมีหุ่นเชิดสองตนรอเขาอยู่ มันเป็นเหมือนกันในชั้นที่สามมีเพียงหุ่นเชิดอยู่สี่ตน บนชั้น 4 มันมีหุ่นเชิดถึง8ตน และชั้นอื่นๆเจียงวู่เฉิงมีพลังมากถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้กลายร่างเป็นเทพโบราณ แต่เขาก็ยังสามารถเอาชนะหุ่นเชิดได้ไม่ว่าจะชั้นสูงหรือต่ำ หรือจะเผชิญหน้ากับหุ่นเชิดกี่ตนก็ตามไม่นานเขาก็มาถึงชั้นที่ 9 ของหอคอย หุ่นเชิดบนชั้นแห่งนี้อยู่ในขั้นที่ 3 เช่นกันและมีทั้งหมด 256 ตน หุ่นเชิดทั้งหมดร่วมมือกันเพื่อจู่โจมเจียงวู่เฉิง พวกเขาร่วมมือกันได้เป็นอย่างดีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ขั้นที่ 4 แทบจะไม่สามารถยืนหยัดได้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง อย่างไรก็ตามเจียงวู่เฉิงนั้นทรงพลังเป็นพิเศษและสามารถรับมือกับการโจมตีเหล่านี้ได้ดี ย้อนกลับไปเมื่อเขาอยู่ในเผ่าเทพโบราณเขาได้รับประสบการณ์มากมายในการต่อสู้อยู่ภายใต้วงล้อม เจียงวู่เฉิงดูสบายใจในขณะที่ต้องต่อสู้กับหุ่นเชิด 256 ตน ไม่นานครึ่งชั่วโมงก็ผ่านไปเขาได้ผ่านชั้นที่ 9 บนชั้นที่ 10เขาต้องเผชิญหน้ากับหุ่นเชิด 512 ตน เจียงวู่เฉิงไม่สามารถต่อสู้ได้แบบสบายๆเหมือนชั้นก่อนหน้า เขาถูกกดดันโดยหุ่นเชิดและต่อสู้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ในที่สุดเขาก็ผ่านชั้นที่ 10 สำหรับชั้นที่ 11เนื่องจากเจียงวู่เฉิงไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนเป็นเทพโบราณ มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะผ่านมันไป เพียงไม่กี่อึดใจเขาก็พ่ายแพ้และการท้าทายของเขาก็สิ้นสุดลง เขาเดินออกจากหอคอยเป็นเช่นไรบ้าง อาชูรากล่าวถามเขาทันที ไม่เลวข้าไปถึงชั้นที่ 10เจียงวู่เฉิงตอบด้วยรอยยิ้ม อะไรนะ ชั้นที่ 10 อาชูรารู้สึกประหลาดใจ เขามองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยความประหลาดใจ เขาไปถึงเพียงชั้นที่ 9 เท่านั้นและล้มเหลวในการผ่านไปยังชั้นที่ 10 หลังจากดิ้นรนอยู่ครู่หนึ่ง เขาประหลาดใจที่เจียงวู่เฉิงมีความแข็งแกร่งพอๆกับเขา แต่กลับไปได้ไกลกว่าเขาในหอคอยแห่งนี้ อาชูราข้าได้ไปถึงชั้นที่ 10 และมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดในการเข้มร่วมหน่วยอินทรีย์โลหิต ข้าควรจะทำอย่างไรต่อไป เจียงวู่เฉิงถาม ในไม่ช้าหน่วยอินทรีย์โลหิตจะรู้ว่าเจ้าได้ไปถึงชั้นที่ 10จะมีคนมาหาเจ้าและถามว่าเจ้าต้องการจะเข้าร่วมหน่วยอินทรีย์โลหิตหรือไม่ หากเจ้าตอบว่าต้องการพวกเขาจะถามคำถามเจ้าและเจ้าจะต้องมอบข้อมูลพื้นฐานให้แก่พวกเขา หลังจากตรวจสอบและยืนยันแล้วพวกเขาจะให้เจ้าเข้าร่วม อาชูราตอบ มันง่ายถึงเพียงนั้น เจียงวู่เฉิงขมวดคิ้ว ตามที่เขาเคยได้ยินจากโอหยางซูมาก่อน มาตรฐานของหน่วยอินทรีย์โลหิตนั้นสูงมาก อย่างไรก็ตามตอนนี้ดูเหมือนมันจะไม่สูงนักแน่นอนว่ามันไม่ง่ายเช่นนั้น อาชูรากล่าวต่อในการเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตก่อนอื่นเจ้าต้องมีความแข็งแกร่งโดยทั่วไปเจ้าต้องไปถึงขอบเขตอนันต์ขั้นที่4อีกประการหนึ่งคือตัวตนของเจ้าตัวตนเจียงวู่เฉิงรู้สึกสับสนหน่วยอินทรีโลหิตเป็นหน่วยที่พิเศษอย่างมากพวกเขาปฏิบัติภารกิจเพื่อราชวงศ์และหลายภารกิจเกี่ยวกับความขัดแย้งภายในระหว่างตระกูลเหล่านั้นดังนั้นพวกเขาจึงต้องดำเนินการอย่างลับๆโดยปกติแล้วพวกเขาจะมีข้อกำหนดพิเศษบางประการเกี่ยวกับตัวตนของสมาชิกอาชูราเริ่มอธิบายทันทีใครก็ตามที่ต่อต้านถังแห่งตะวันออกหรือมีความขัดแย้งกับราชวงศ์และอีก3อาณาเขตที่ยิ่งใหญ่จะถูกคัดออกผู้ที่มาจากตระกูลหรือมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลจะถูกคัดออกเป็นรายต่อไปและท้ายที่สุดผู้ที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้และไม่สามารถหาข้อมูลได้ก็จะถูกคัดออกไปเช่นกันข้อใดข้อหนึ่งข้างต้นจะไม่สามารถเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตได้หลังจากพูดอย่างนั้นอาชูราก็เงียบไปเขามองไปที่เจียงวู่เฉิงเจียงวู่เฉิงครุ่นคิดอย่างเงียบๆเขาเข้าใจว่าหน่วยอินทรีโลหิตนั้นจัดการกับเรื่องที่เป็นความลับของราชวงศ์และตระกูลต่างๆอาจจะเป็นเป้าหมายของพวกเขาเป็นผลให้ไม่สามารถมีคนจากตระกูลเข้าร่วมได้ผู้เชี่ยวชาญจากอาณาเขตใหญ่อื่นๆก็เช่นเดียวกัน สำหรับประเภทสุดท้ายคนที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ เจียงวู่เฉิงอยู่ในกลุ่มคนที่ถูกกีดกัน ภูเขาโลหิตเป็นนามแฝงหากตรวจสอบจริงก็จะพบว่าไม่มีบุคคลนี้อยู่จริงๆนั่นคือหากข้าต้องการเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตข้าจะต้องบอกชื่อจริงของข้าให้พวกเขารู้เจียงวู่เฉิงคิ้วขมวดเล็กน้อยภูเขาโลหิตเจ้าดูเป็นกังวลเจ้าเป็นหนึ่งในคนทั้งสามประเภทงั้นหรืออาชูร่ามองเห็นความกังวลของเจียงวู่เฉิงเพื่อบอกความจริงแก่เจ้าเจียงวู่เฉิงตอบข้าไม่ได้มาจากตระกูลหรืออาณาเขตใหญ่ทั้งสามแต่ข้ามีความขุ่นเคืองต่อขุมอำนาจใหญ่ในถังแห่งตะวันออกดังนั้นข้าจึงไม่สามารถบอกชื่อจริงของข้ากับคนอื่นได้ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ อาชูร่ามองไปที่เจียงวู่เฉิงด้วยรอยยิ้มไม่ต้องกังวลในเรื่องนั้นตราบเท่าที่สิ่งที่เจ้าทำจะไม่เป็นอันตรายต่อราชวงศ์องครักษ์อินทรีโลหิตจะไม่สนใจมัน ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะรักษาความลับของเจ้าไว้จากคนอื่นจริงหรือเจียงวู่เฉิงเลิกคิ้วข้าแน่ใจในเรื่องนี้เพราะข้าก็มีความบาดหมางกับขุมอำนาจใหญ่ในถังแห่งตะวันออกเช่นกันแต่ตราบใดที่ข้าไม่เป็นภัยต่อราชวงศ์องครักษ์อินทรีโลหิตก็จะยอมรับข้าเช่นเดิมพวกเขาจะเก็บความลับให้ข้าอย่างแน่นอนและจะไม่มีวันปล่อยให้มันหลุดออกไปนี่เป็นกฎที่ดำเนินต่อมาตั้งแต่ก่อตั้งหน่วยนี้ กฎนี้ไม่มีวันสั่นคลอนมันเปรียบเสมือนกฎเหล็กและไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้นอกเสียจากเกตฝ่าบาทอาชูรายิ้มหากเป็นเช่นนั้นข้าก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเจียงวู่เฉิงรู้สึกโล่งใจ เขากังวลว่าหากเขาบอกชื่อจริงของเขาให้แก่หน่วยอินทรีโลหิตคนในตระกูลเซี่ยจะหาตัวเขาพบและมาแก้แค้นตอนนี้ดูเหมือนว่าความกังวลของเขาจะไม่จำเป็นอย่างที่อาชูราพูดไม่นานหลังจากที่เจียงวู่เฉิงผ่านไปยังชั้นที่10ของหอคอยทหารผู้อาวุโสในชุดแดงก็มาหาเขาผู้อาวุโสถือตราจากองครักษ์อินทรีโลหิตซึ่งมันได้ยืนยันตัวตนของเขาภูเขาโลหิตข้าเพิ่งรู้ว่าเจ้าได้ผ่านไปยังชั้นที่10ของหอคอยทหารดังนั้นข้าจึงมาที่นี่เพื่อถามเจ้าว่าเจ้ายินดีที่จะเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตหรือไม่ผู้อาวุโสถามอย่างไม่แยแสแน่นอนข้าต้องการเจียงวู่เฉิงพยักหน้าบันทึกชื่อภูมิหลังและประสบการณ์ของเจ้าไว้ในตรานี้ข้าจะนำมันกลับไปให้ผู้บัญชาการตรวจสอบหากเจ้าผ่านการตรวจสอบข้าจะพาเจ้าไปยังค่ายขององครักษ์อินทรีโลหิตด้วยตัวเองผู้อาวุโสยื่นตราให้เขาเจียงวู่เฉิงทำตามที่เขาบอกก่อนที่เขาจะมอบตราคือให้แก่ผู้อาวุโสม่านพลังปรากฏขึ้นบนตราเพื่อล็อกข้อมูลของเขาหน่วยอินทรีโลหิตทำงานได้ดีในการปกป้องความลับของเขาเจียงวู่เฉิงพยักหน้าแอปพยักหน้าและรู้สึกมั่นใจมากขึ้นโปรดรออยู่ในค่ายของเจ้าเจ้าจะได้รับคำตอบจากเราภายในไม่กี่วันหลังจากพูดสิ่งนี้ผู้อาวุโสก็จากไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเจียงวู่เฉิงอาศัยอยู่ในค่ายของเขาเพื่อเฝ้ารอผู้อาวุโสในขณะเดียวกันผู้อาวุโสก็ได้ส่งข้อมูลของเจียงวู่เฉิงและอาชูราให้กับผู้บัญชาการสูงสุดมีผู้บัญชาการหลายคนในองครักษ์มังกรและพวกเขาทั้งหมดก็อยู่ในขอบเขตอนันต์ขั้นที่6อย่างไรก็ตามในหน่วยอินทรีโลหิตมันมีผู้บัญชาการเพียงคนเดียวและเขาก็เป็นถึงปรมาจารย์เต๋าชื่อของปรมาจารย์เต๋าคือฮงดังนั้นผู้เชี่ยวชาญในถังแห่งตะวันออกจึงเรียกว่าเขาว่าผู้บัญชาการฮงหรือปรมาจารย์ฮง องครักษ์อินทรีโลหิตเป็นอาวุธที่แหลมคมที่สุดของราชวงศ์และสมาชิกอยู่ 1,000 คน พวกเขาล้วนเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่หาได้ยากที่สำคัญที่สุดในการเข้าร่วมหน่วยอินทรีโลหิตข้อมูลจะถูกตรวจสอบโดยผู้บัญชาการคนนี้หลังจากได้รับใบสมัครจากเจียงวู่เฉิงและอาชูราผู้บัญชาการฮงก็ตรวจดูภูมิหลังของทั้งคู่ด้วยตนเองใช้เวลาเพียงวันเดียวในพระราชวังสีแดงเข้มชายสูง2 เมตรที่หน้าตาหล่อเหลาและเต็มไปด้วยความไม่แยแสสวมเสื้อคลุมสีแดงกำลังอ่านรายงาน2ฉบับที่เขาเพิ่งได้รับอย่างระมัดระวังรายงานฉบับแรกเกี่ยวกับอาชูรา ปรากฏว่าอาชูราเป็นผู้รอดชีวิตจากตระกูลปีศาจเป่ยชายผู้ที่ถูกตระกูลตงหยางไล่ล่าตระกูลตงหยางมีพื้นฐานที่ลึกซึ้งในถังแห่งตะวันออกพวกเขาเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีเมื่อกวาดล้างตระกูลเป่ยจากดินแดนนี้อย่างไรก็ตามอาชูรายังคงหนีรอดจากเงื้อมมือของพวกเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตระกูลตงหยางพยายามอย่างยิ่งที่จะฆ่าเขาแต่ในทางกลับกันเขากลับแข็งแกร่งขึ้นผ่านความยากลำบากตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญขอบเขตอนันต์ขั้นสี่และสมัครเข้าร่วมองครักษ์อินทรีโลหิตผู้บัญชาการฮงแอบถอนหายใจขณะอ่านรายงานคู่ต่อมาเขาหันไปอ่านข้อมูลของเจียงวู่เฉิง เจียงวู่เฉิงทันทีที่เขาเริ่มอ่านรายงานเขาก็เบิกตากว้างอย่างช่วยไม่ได้เจ้าหนูคนนี้น่าทึ่งยิ่งกว่าเขาคือชายที่ตระกูลเซี่ยกำลังตามล่าในสังเวียนเลือดบนเกาะเรดบัตเขาเอาชนะเซี่ยหยานด้วยการใช้เพียง3กระบวนท่าจากนั้นเมื่อเขากำลังเดินทางเพียงลำพังเซี่ยหยานก็ติดตามเขาไปพร้อมกับองครักษ์2คนในขอบเขตอนันต์ขั้นที่6ไปจนถึงท้องทะเลที่นั่นพวกเขาได้ต่อสู้กันคนอื่นรู้แค่ว่าเซี่ยหยานและองครักษ์ทั้งสองของเขาถูกฆ่าตาย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ